มาดูเฉลยวิชาแปลมคธเป็นไทยวันที่ 27 กุมภาพันธ์คือครั้งที่ 16 ว่า ผิดตรงไหนบ้าง อันนี้ก็เรื่องอยู่ในเรื่องของพ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก ก็มาแค่ถึงคาถา วันนี้โชนว่าพ่อค้า อันนี้ก็หลังจากที่ฟังเรื่องราวที่ บุรุษคนหนึ่งมาบอกแล้วว่ามีโจรดักซุ่มรออยู่ในหนทางเพื่อจะปล้น พ่อค้าก็เลยคิดว่าวันนี้โชนว่าพ่อค้าจินเจตวาคิดแล้วอิติว่า เวกลังอันนี้เป็นตัวประธานเลยเอาความขัดแคลนเอาความบกพร่อง คือมันก็คือนัยปัจจัยของภาวะอาทิตย์ ก็คือวิกรสะภาโวเวกลัง ตรงนัยปัจจัย จากนั้นตัวนี้ใช้เป็นตัวประธานได้เลยไม่ต้องโยกวัตถุขึ้นมา เอาความขัดแคลนเอาความบกพร่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ในที่นี้ให้แปลว่าเอาความขัดแคลน เมของเรานัตถิยังไม่มีอิทะอปิทาเนในที่นี้ ความขัดแคลนของเราหรือความขาดแคลนยังไม่มีแก่เราแม้ในที่นี้ก็ได้ เอวังภาเวสเตคำว่าความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ หากมันว่าเรานี่คมิสามิจัก
ไป
ไปเอโตธานโตจากที่นั่นในว่าหาไม่ได้นั่นเทียว แล้วก็หากว่าเราคมิสามิจักไปอิโตธานโตจากที่นี้ นะหาไม่ได้โยกฐานโตมา หรือใครโยกปัสสโตมาก็ไม่ถือว่าผิด อิติ ดังนี้ขออภัย ยังมีประโยคนึงอิเทวะภวิสติก็ขึ้นอาหังมาอันว่าเราภวิสติจักมีอิทาเอวะฐานีในที่นี้นั่นเทียว
อาจารย์ครับ
อิติดังนี้ ฉะนั้นนี้แปลว่าจักมีไม่ได้แปลว่าจักอยู่
ในกรณีที่มันมีประธานกลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยเราสามารถไม่เอาประธานมาอีกรอบได้ไหมครับหรือว่า
ที่จริงแล้วมันควรจะเอาประธานมาอีกรอบนะเพราะว่ามันมีณปฏิเสธในแต่ละประโยค มันควรจะขึ้นประธานมา ทุกประโยคคือโซนเนี้ยควรจะขึ้นประธานมา ทุกตัวเลยทุกกริยาคุณภาพที่มีเลย ถึงจะคุมมันอยู่ ถึงแม้ว่าบอกว่ามันเป็นบุรุษเดียวกันน่าจะใช้แทนกันได้ไหม ก็มันมีณปฏิเสธแต่ละประโยคเราขึ้นประธานมาทุกครั้งจะดีกว่า คือขึ้นประธานน่ะมาเนี่ยกรรมการกินอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่ขึ้นประธานมา กรรมการสามารถกินปอได้ ว่าอ้าว กริยาคุณภาพตัวเนี้ย ไม่มีตัวประธาน ถึงแม้บอกอ้างเราอ้างว่าอ้าวก็ใช้ประธานร่วมกันไง แต่นั้นถ้าใช้ประธานร่วมกันแล้วเขา เอาทำไมไม่แต่งไอ้พวกนี้ให้เป็นแค่เป็นกิริยาวากไปเอากริยาคุณภาพไว้ตัวหลังตัวเดียวทำไมไม่ทำอย่างนั้น ฉะนั้นถ้ามีตัวประธานมาเนี่ยเรากลัวมีกริยาคุณภาพมาเนี่ยเราควรจะมีตัวประธานให้เขาจะดีกว่าสำหรับการแปลโดยพยัญชนะ อิติ ดังนี้คันตวาไปแล้วสนิกังสุสนักภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายอาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ก็เปิดถึงตรงนี้ พันเตข้าแต่ ท่านผู้เจริญกีระได้ยินว่าโจราอันว่าโจรทั้งหลายวิรุปิตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่อปล้นมังซึ่ง ข้าพเจ้าแล้วก็ใส่อุตวามาก่อนเป็น กิริยาคุณภาคเรายังอยู่ยังไม่ถึง ก็ระหว่างก็ใส่อุตวามาก่อนเป็นแล้วก็ทัตวา ยืนอยู่แล้วหรือสมัคเคในหนทาง ก็สุตวาฟังแล้วอิติว่า อิทานิในการนี้ข้างในก็ขึ้นวานิโชขึ้นมาอันว่าพ่อค้านิวัติสติจักกลับปุณะอีกอิติดังนี้ทิตายืนอยู่แล้ว แล้วก็มัคเค ในหนทางอิตรสมิงนอกนี้ฉะนั้นทิตาตัวนี้ จะเป็นกริยาภาคกริยาคุณภาคของโจรา นี่อยู่ตรงนี้ เออุตมาก็วางอาหารไว้แล้วก็สบายไม่ต้องคิดอะไรมากอาหารว่าข้าพเจ้า นี่อาคันตวาไม่ไปแล้วเอโตฐานโตวาจากที่นั่นหรืออิโตฐานโตวาหรือว่าจากที่นี้ แล้วก็ภวิสติจักมีอิทะเอวะในที่นี้อิทะเอวะฐานีในที่นี้นั่นเทียวโถกังหน่อยหนึ่ง โยตมาเอาพระทันตาเป็นตัวประธานได้เลยอันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย อิทาฐาเนวสิตุกามา ผู้ใคร่เพื่ออันอยู่ในที่นี้ วสันตุจงอยู่แต่ก็ใครใส่ตัวมาใครใส่ใครแปลเป็นวิกฤติกตาตรงนี้ใส่ตัวมาด้วยเป็นผู้ใคร่เพื่อนอยู่ในที่นี้เป็นวสันตุจงอยู่ แล้วก็อันนี้ เมื่อข้างหน้ามีกริยาคุณภาค ที่รู้ว่ามันต้องสิ้นสุดประโยคแล้วประโยคหลังก็มีกริยาคุณภาคใหม่ เราก็ขึ้นประธานใหม่ เอาว่าคือตรงนี้ขึ้นมาใหม่พระทันตาว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายคันตุกามาผู้ใคร่เพื่ออันไป แล้วก็คัจฉตุจงไปรุจิยาตามความชอบใจอัตโนของตนอิติดังนี้ ฉะนั้นก็ใครแปลว่าเป็นต้องเสริมตัวมาเป็นผู้ใคร่เพื่อนไปต้องเสริมตัวมาถ้าไม่ต้องการเสริมตัวมาก็ต้องแปลว่าผู้เฉยๆ ครับ ต่อมาภิกขุและภิกษุทั้งหลาย อาปุจิตวาอำลาแล้ววานิชังซึ่งพ่อค้าอิติว่า เอวังภาเวสันติกันเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ ไม่ยามเราทั้งหลายนิวัติสามะจักกลับอิติดังนี้ แล้วก็คันตวาไปแล้วสาวัตถิงสู่เมืองสาวัตถีปุณณทิวเสในวันรุ่งขึ้น ก็วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัตรังซึ่งพระศาสดานิสี ทิงสุนั่งแล้ว สถานพระศาสดาปุจิตวาตถามแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตดูจากคมิถะตัวนี้ตุมเหมเธอทั้งหลายนะคมิถะไม่ไปแล้วมาธนวานิเชนะสทิงกับด้วยพ่อค้าผู้มีทรัพย์มากจริงหรือ อิติดังนี้แล้วก็ มีอุเตอยู่ตรงนี้อุตเรคำว่า พันเตข้าแต่พระเจริญอมะพระเจ้าข้าแล้วก็ใส่เอวังมาก่อนเอวังอันว่าอย่างนั้น โจราว่าโจรทั้งหลายปริยุทธิงสุซุ่มอยู่แล้วซุ่มอยู่รอบแล้วทวีสุปิมัคเคสุในวันทางทั้งหลายแม้สองวิรุณปนัฏฐายะเพื่อต้องการแก่อันปล้น มหาธนวานิชสะซึ่งพ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก ฉะนั้นมหาธนวานิชสะต้องแปลว่าซึ่ง แปลเป็นกรรมในบทนามกิจคือวิรุณปนะ นี้ต้องเข้าซึ่งในที่นี้ฉะนั้นจติพัฒน์ที่ด้านหน้าต้องแปลว่าซึ่งเพื่อประโยชน์หรือเพื่อต้องการแก่ปล้นซึ่งพ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก เตนะกรณีนะเพราะเหตุนั้นทันเตนะยกกรณีนะเข้ามาโสวนิโชระพ่อค้านั้นอันว่าพ่อค้านั้นทิโต ดำรงอยู่แล้วตถะเอวะฐานีในที่นั้นเที่ยวปนะแต่ว่าไม่ยังว่าข้าพงทั้งหลายอาปุจิตวะอัมลาแล้วตัง วานิชังซึ่งพ่อค้านั้นอาคตาเป็นผู้มาแล้วเราก็ใส่อามามาย่อมเป็นเพราะเรามีไม่ยังอยู่ข้างหน้า พอประโยคสามเราก็ยังไม่อยากให้เอาตปัจจัยคุมภาคในกรณีที่ประธานเป็นอุตตมบุรุษหรือมัธยมบุรุษถึงแม้ว่า ทั่วไปทุกวันนี้เขาให้ตปัจจัยคุมภาคได้ทุกบุรุษ แต่เราก็ควรจะทำเป็นวิกฤตตา พอเฉลยทุกอย่างมันก็ ยังไงก็ต้องไม่ยังเป็นตัวประธานตปัจจัยอยู่ท้ายก็ยังเป็น วิกฤตตาในธาตุว่ามีว่าเป็นอยู่หมดอ่ะ ก็ฉะนั้นก็ต้องแปลว่าเป็นผู้มาแล้วแล้วก็อาหารยังเป็นอิติระนี้ ภิกขุยอันวิสุงหลายวุเตกราบทูลแล้ว มัตตวาตรัสแล้วตัวนี้ว่า มัตตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มาธนะวานิโชราผู้ค้าผู้มีทรัพย์มากอันว่าพ่อค้าผู้มีทรัพย์มากปริวัชเชติย่อมเว้นรอบมัคคังซึ่งหนทางโจรานังอธิตายะเพราะความที่แห่งโจรทั้งหลายมีอยู่ อันนี้ก็ให้ขึ้นยถามาก่อนหนึ่งคำยถา ฉันใด ที่จริงแล้วประโยคหลังมันไม่มีเอวังที่แปลว่าฉันนั้นเลยประโยคเราเนี่ย ถึงเราไม่ขึ้นยถามามันก็ไม่ถือว่าผิด คือแปลเหมือนแปลไปเรื่อยๆเพราะข้างหลังก็ไม่มีเอวังแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามียถาและเอวัง ถ้าเกิดเขาต้องการจะใส่มาเนื้อเรื่องธรรมดาเนี่ยมันต้องใส่อยู่แล้วนอกจากในคาถาที่ว่ามันเรื่องมากของคณะฉันเนี่ย มันเลยอาจจะ ไม่ใส่มาให้ไปดูในแก้อ่านว่าอาจจะมีเพิ่มมานะแต่ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ ไม่คือไม่ต้องแปลมาแต่ว่าถ้าจำได้ก็อ่ะไปก่อนแล้วกัน เพราะ เราดูหนังสือหลายเล่มเขาก็เพิ่มมาหมดกรรมการตรวจก็ตรวจหนังสืออีกก็เป็นเช่นนั้นก็เลยต้อง ข้าเมืองตาเหลียวก็เหลียวตาตามแต่จริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องใส่มาเห็นไหมมันไม่มี อันว่าพ่อค้าผู้มีทรัพย์มากย่อมเป็นรอบซึ่งหนทางเพราะความเทียมโจรทั้งหลายมีอยู่ยถาฉันใด อันนี้ก็ปุริโสนบุรุษชีวิตุกาโมปิแม้ผู้ไข้เพื่ออันเป็นอยู่ ปริวัชเชติย่อมเว้นรอบวิสังซึ่ง ยาพิษหรหรังอัน ร้ายแรงแล้วก็ถ้าจำหนังสือได้ ก็คือยถา ฉันใดถ้าจำไม่ได้ก็คือ ก็ไม่ต้องใส่ ประโยคต่อมาก็ภิกขุนาปิมาถึงปริวัชเชตุงอันนี้จะเป็นตัวปัจจัยเป็นประธานอันว่าอัน แม้อันภิกษุ ยตวารู้แล้วอิติว่าตโยภวาจนถึงสริสาติตัวนี้เป็นเลขไหนอันว่า อันว่า อันว่าอันแม้อันภิกษุ รู้ว่าตโยภวานภพทั้งหลายสามโจเรหิปริ ยุทธิตะมัคคะสริสาเป็นเช่นกับหนทางอันโจรทั้งหลายซุ่มอยู่รอบแล้วก็ใส่วติมาผมภาพย่อมเป็นดังนี้ แล้วก็ ปริวัติเชตุงเว้นรอบปาปังซึ่งบาปวรติย่อมควร ถ้าจำว่ามีเอวังเอวังตัวนี้ก็ใส่มาเอวัง ฉันนั้น อิติดังนี้ถ้าไม่มีเราก็จะแปลไปเรื่อยๆโดยไม่มียถาและเอวังทั้งสิ้นดังนี้ก็ดีนี้จบเลย แล้วก็อนุสันทิงกติตวาธัมมังเทเสโตอิมังคาถมหะ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตลอดแล้วซึ่งคาถานี้ว่า ก็ดูในคาถาเราให้แปล ประโยคหลังนี้ก่อนเพราะว่าสองประโยคข้างหน้าจะเป็นประโยคอิวะดังนั้นตรงนี้เราก็ยกภิกขุเข้ามาภิกขุว่าภิกษุปริวัชเยพึงเว้นรอบลงอายะเห็นไหมพึงเว้นรอบ ปาปานิซึ่งบาปทั้งหลาย แล้วก็วานิโชนี่คือว่าก็เป็นอิวะพยังมัคคังแล้วก็ใส่ปริวัติเชโตมา ปริวัติเชโตมาในประโยคเปรียบเทียบ ใส่มาทำไม ใส่มาเพื่อให้เอามัคคังมันเข้าไปสัมพันธ์ได้ถ้าไม่เอามัคคังถ้าไม่เข้ามาเนี่ยมัคคังไม่สามารถสัมพันธ์เข้าในตัวไหนได้เลยอาวุธกรรมะในวานิโชก็ไม่ได้ ฉะนั้นบางครั้งประโยค เปรียบเทียบ เราต้องดูกริยาของประโยคหลักเป็นสำคัญก่อนว่าเขาใช้ธาตุอะไรแล้วค่อยเอามาประกอบเป็นอันตปัจจัยอย่างเช่นตัวนี้ ดูจากตัวนี้ใช้ปริบทหน้าวัจธาก็มาเป็นปริวัติเชนโต เพียงดังอันว่าพ่อค้าเว้นรอบอยู่ซึ่งหนทางอันบุคคล ขอไปมีวิสนะสองตัว เพียงดังอันว่าพ่อค้าผู้มีพวกน้อย มีทรัพย์มากหรือใครจะแปลเล่นสำนวนของเขาก็คือผู้มีทรัพย์มากมีพวกน้อยแล้วก็เว้นรอบอยู่มักคังซึ่งหนทางพยังอันบุคคลพึงกลัว แล้วก็อีกเปรียบเทียบหนึ่งก็วิสังชีวิตุกาโมขึ้นปริโสมาเป็นตัวประธาน แล้วก็ อันนี้ก็อะไรใส่ปริวัติ เชติเข้ามา เพียงดังว่าบุรุษผู้ใคร่เพื่ออันเป็น อยู่ เป็นรอบอยู่ซึ่งยาพิษเอาวิสังเป็นวัตกรรมในปริวัติเชนโตคือใส่ปริวัติเชนโตมาเพื่อรับ วิสัง ถ้าไม่ใส่มาวิสังสัมพันธ์ไม่ได้ จะแปลว่าเอาว่าบุรุษผู้ใคร่เพื่อเป็นอยู่ซึ่งยาพิษ ไม่ได้ ยาพิษต้องเอาตัวเข้าคือเอาปริวัติเชนโตใส่มาอีกครั้งหนึ่งเข้ามาในประโยคอีกว่าอีกตัวหนึ่งก็จะแปลว่า เพียงดังปุริโสนบุรุษชีวิตุกาโมผู้ใคร่เพื่ออันเป็นอยู่ปริวัติเชนโตเว้นรอบอยู่วิสังซึ่งยาพิษแล้วก็จบอิติดังนี้ ครับข้อที่หนึ่งแปลโดยพยัญชนะมีใครสงสัยอะไรไหมครับ มีใคร สงสัยว่าตนเองผิดอะไร บ้าง ไม่มียอมรับโดย
ดูจะดี
สุดีว่าผิดจริงๆไม่มีการทักท้วงคัดค้าน นะฮะส่งหรือเปล่า
ไม่ส่งครับ
ไม่ส่ง
นับมาอีก
ไม่มีก็มาดูในข้อที่สองแปลโดยอัด ใครแปลโดยอัดได้ พอจะช่ำชองแล้วบ้าง
ชั้นสอง
ช่ำชอง
เพราะแปลโดยอัดนี่แปลสนุกดีนะ
สนุกครับ
แปลได้แบบว่า
แต่ล้ม
แปลล้ม
มาจบไปเยอะ
เพราะในตอนประโยคสามเนี่ยผมชอบแปลโดยอัดมากเลยเนี่ยตัด วิภัตติตัดปัจจัยทิ้งหมดเลย
ของ
มาดูอันนี้ก็เรื่องของ อะไรธิดา
เข้าต่อ
ตาไม่กว่า
ป๊อปคอร์น ธิดาข้าวตอก
ไม่หลอก ที่ร้านไม่กว่า
ฮะ
ดาวอุปกรณ์
ธิดาป๊อปคอร์น
อ๋ออุปกรณ์อ๋อ
ไม่ใช่ข้าวตอกธิดาป๊อปคอร์น ก็ในวันที่สามตติยะที่ปณะก็ตติยะที่พิเศษในวันที่สาม
อ๋อ
เถโรพระเถระนี่ตัสสาเทวทีตายะสมัชนีสัทธังสุตวาจัก
ฟังเสียงไม่กว่า
ฟังเสียงไม้กวาดของนางเทพธิดานั้น
ของนาง
หรือได้ยินก็ได้ได้ยินเสียงไม้กวาดของนางเทพธิดานั้น
แขก
จะมีจักจะมีสองตัวนั้นระหว่างช่วงสองข้อความ แปลต่อกันก็และ ตาระ จิตเทหิจะจิตเทหิปวิถังตรีโลภาสังตรีโลภาสังทิสวาจักและเห็นแสงสว่าง อันลอดเข้าไปหรืออันวาบเข้าไปอันส่องเข้าไปทางช่องลูกดาษ
ลูกดา ลูกดา
อันผ่านเข้าไปหรือลอดไปทางช่องลูกดาษเห็นไหมแปลเล่นสำนวนได้มากมายเลย
ดูดาน
บางคน เห็นแล้วซึ่งแสงสว่างสิละอันเข้าไปแล้วโดยช่องแห่งลูกดาน ทั้งหลายเขียนตัวเต็มโอ้เหมือนอะไรเขียนมันเยอะเท่าเดิมอีกทั้งหลายเขียนตัวเต็มพอไม่ก็ออก เป็นลูกตาลนะเปล่าที่เรากินกันนะลูกตาลนะเล็กๆนะที่ขาวๆอ่ะ
คนละอันแล้ว
แล้วเขามาแขวนไว้ตรงประตูแล้วเป็นช่องหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ถ้าลูกที่ลูกกระมุมนั้นน่าจะเป็นประตูแล้วมั้งที่มันขัดอยู่มันมีช่องเล็ดลอดอยู่ ไม่รู้บ้านไม่มีแบบนั้นแหละ
ตาหนึ่งพี่
บ้าน
แม่
บ้านผมไม่ใช่อย่างนั้น
จากนั้นและเห็นแสงสว่างอันเข้าไปทางช่องของลูกดาษ เปิดประตูแล้วถามว่า
ใครน่ะ
นั่นใครกวาดอยู่นั่นใครกวาดอยู่
ใครกว่าอยู่
นั่นใครกวาดอยู่
ใช้กว่า
นางเทพธิดาตอบว่า
ใช่
ท่านผู้เจริญ
เออ
ดิฉัน เป็นเทพธิดาชื่อวราชะ ผู้เป็นอุปถายิกาของท่าน
เป็นอุปถาก
ดิฉันเป็นราชาธิดาผู้เป็นอุปถากของท่าน พระเถระ กล่าวว่า ขึ้นชื่อว่าอุปถายิกาผู้มีชื่ออย่างนี้ของเรา
ไม่มี
ไม่มีมิใช่หรือจำไม่ได้มันมีราชาธิดาตรงไหนเนี่ย คือนามะเนี่ยแปลว่าขึ้นชื่อว่าหรือชื่อว่าเฉยก็ได้ถ้าใช้ในความหมายที่ ไม่ค่อยดีก็ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่า
ถ้าความหมายที่ดีอยู่กับหลังศัพท์ที่ดีเช่นพุทธาจานามะก็จะใช้คำว่าธรรมดาว่าพระเจ้าทั้งหลาย
ธรรมดาพระเจ้า
ถ้าเป็นกลางๆคือชื่อว่า อุปถายิกา หรือขึ้นชื่อว่าหญิงที่เป็นอุปถายิกามีชื่ออย่างนี้ของเราไม่มีไม่ใช่หรือ นางเทพธิดา กล่าวว่าพูดถึงตรงนี้ ท่านผู้เจริญ
เดิน
ดิฉัน รักษา นาข้าวสาลี
ดูแล
ถวายข้าวตอกแล้วมีจิตเลื่อมใสกับยู ถูกงูกัดแล้วก็ทำกาละ
ตาย
ถูกงูกัดตาย
ถูกงู
กัด
ถูกงูตาย
กัดแล้วตายมันเกิดในเทวโลกชั้นดาวดึงส์
เทว ดาวดึงส์
เฮ้ย
เห็นไหมเราไม่ต้องใส่อัมหิมาไม่ต้องแปลเป็นวิกติกาพอแปลเนี่ยเราไม่ต้องแปลรักษาโครงสร้างนั้น
ไปเท่าที่มัน
แปลเท่าที่เขาวางไว้เลย จะมีอัมหิหรือไม่มีอัมหิไม่สนใจ มันไม่มีให้แปลก็ไม่ต้องแปลแต่ถ้าแปลอย่างนี้คือแปลเท่าที่ตาเห็นเท่านั้นก็คือเกิดในเทวโลกชั้นดาวดึงส์ แล้วก็ ดิฉันขึ้นมาอีกท่านเจ้าขา ดิฉันคิดว่าใส่คิดว่ามันตัวเปิดก็ได้ คิดว่าจิตตวาคิดว่าหรือใครจะพูดมาแล้วด้วยความคิดว่าไหนดิฉันคิดว่า อะไรอายังสมติสมบัตินี้ ดิฉันนิสายอาศัยอายังพระพุทธเจ้ารัฐาได้มาหรือได้แล้ว อิทานิปิ แม้บัดนี้
ในบัดนี้
ดิฉันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กระทำกตวากระทำวัตตปฏิวัตังวัดและวัด และวัดและวัดตอบตุมากังแก่ท่าน แล้วก็กริสามิจะกระทำสมติงสมบัติถาวรังให้เป็นของ
มั่นคง
มั่นคงถาวร ดังนี้แล้วจึงมา
เราจึงมา
ใช่ไหมตรงนี้แล้วจึงมา พระเถระกล่าวว่า เอตังฐานัง จะแปลการตมีต้นของความก็ได้ก่อนก็ได้ฮิโยปี แม้เมื่อวานปเรปิแม้วันซืน
มันคือ
เอตังฐานังที่นั่นตยาวะเจ้า
เธอเข้าไปทำแล้ว
นั่นเอง หรือเจ้าคนเดียวเจ้านั่นแหละ สมัจิตังกวาดแล้วหรือ น้ำ คนดื่ม
เธอเตรียมน้ำ
น้ำอันบุคคลดื่มน้ำดื่ม
น้ำ ดื่มใช้
น้ำดื่มน้ำใช้
น้ำใช้
น้ำใช้
เจ้านั่นแหละ
เธอ
ให้เข้าไปตั้งเธอนั่นแหละให้เข้าไปตั้งไว้แล้วหรือ
นั่นเลย
หรือ
นางเทพธิดาตอบว่าใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะใช่ค่ะเจ้าค่ะหรือใช่ครับข้าแต่พวกท่านผู้เริญใช่คนใช่เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
พระเถระกล่าวว่า
จงไป
เจ้าจงหลีกไป
ออกไปเดี๋ยวนี้
จงนางเทพธิดา
เจ้า ออกไปนี่
นินจาไป
แล้วก็วัดตังวัดตยากตังที่เจ้ากระทำแล้วนี่กตังโหตุ จงเป็นวัดที่เจ้ากระทำแล้ววัดที่เจ้ากระทำแล้วจงเป็นวัดที่เจ้ากระทำแล้ว แล้วก็อิโตปทายะ
จำเดิม
ตั้งแต่นี้มา
แต่นี้ไป
ตั้งแต่นี้มา
ตั้งแต่อิโตตโต
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่นี้ไป
ตั้งแต่นี้ไปตั้งแต่นี้ไป เจ้าอย่ามาที่นี้
เจ้าอย่ามาที่นี่อีก
เธออย่ามานี่อีก
เจ้าอย่ามาที่นี้
อย่ามาที่นี่
นางเทพธิดากล่าวว่า ท่านเจ้าขา ท่านอย่าให้ดิฉันชิบหาย ดิฉันท่าน
จงให้
ขอจงให้เพื่อกระทำวัดแก่ท่าน แล้วก็ทำสมบัติของดิฉันให้
ให้ถาวรเธอ
ให้ถาวร
มั่นคงเถิดให้ถาวรเถิด พระเถระกล่าวว่า
ไป
เจ้าจงหลีกไปนางเทพธิดาคือรับปนาไปเฉยๆก็ได้คือถ้ามันอยู่หลังแล้วไปทีหลังก็แปลไม่ออกอะไรออกสำเนียงเลยเจ้าจงหลีกไปนางเทพธิดา เจ้ามาจากกะลิจากตัวไหนกะลิตัวนี้เจ้า อย่ากระทำความที่เรามีคือที่แห่งเวลาเข้ากับแปลรวมที่แปลว่าแห่งและแปลว่าที่ได้เจ้าอย่ากระทำความที่เรา แล้วก็อันเนี่ยแปลว่าถูกก็ได้ถูกพระธรรมก็ถึกนั่งจับพัดอันวิจิตร พึงกล่าวในอนาคตว่า เจ้าอย่าทำความที่เราถูกพระธรรมกถึกนั่งจับพัดอันวิจิตร พึงกล่าวในอนาคตว่า
เรา
ได้ยินว่าได้ข่าวมาว่า
ได้ข่าวมาว่า
นางเทพธิดาตนหนึ่ง มาทำวัดและวัดตอบ ตั้งน้ำใช้น้ำฉันน้ำใช้น้ำฉันไว้เพื่อพระมหากัสสปะเถระ
อ๋อ
ตั้งแต่นี้ไป เจ้าอย่ามาในที่นี้เจ้าจงกลับไปเสีย
กลับไป
จบ เห็นไหมแปลได้อย่างนี้ไหม
ได้จ้ะ
ยิ่งกว่านี้ครับ
ดีกว่านี้อีก
ยิ่งกว่านี้
อ่านแล้วบอกไม่ได้ทำมันจะดีกว่านี้ได้ไง
ไอ้ที่มาผ่านมาที่ถาม
ที่ผ่านมา
ดีใจนะ
ดีกว่านี้ผมก็ว่าแปลโดยอ่านกับแปลโดยพยัญชนะนี่มันไม่แตกต่างกันเลย ตัดแค่อันว่าทิ้งตัวเดียวที่เหลือยังคง
ทั้งหลายเต็ม
ทั้งหลายเต็มเลยไม่กล้าทิ้งสักตัวหนึ่ง แปลเดียวอ่านเนี่ยแปลผิดยากมาก
ใช่
สำหรับผมนะ
ใช่ ไม่ต้องออกศัพท์อะไร
ไม่ต้องออกศัพท์
หมด
ไม่ต้องออกไม่ใช่ไม่ออกศัพท์ได้ไง
ไม่อาจารย์
ศัพท์ทุกศัพท์ต้องแปล
หมด
แต่เราจะลดวิภัตติลดปัจจัยได้ผสมกันเลยได้ต้องการผิดก็ไม่ออกแล้วไม่ต้องการ จะวิภัตติ
เดี๋ยวครับเป็นคำพูดเราก็ได้ใช่ไหมครับ
เราก็ไม่
ตัวจะไม่ตัว
ฮะ
ทำเป็นตามคำพูดเราที่เข้าใจก็ได้
แต่ต้องรักษารากศัพท์
มันต้องแปลทุกศัพท์ที่มี
แต่ก็ยังมีศัพท์อยู่ในนะครับแต่ว่าแต่ตามที่เราเข้าใจอย่างเช่นแบบ
ใช่
น้ำกินน้ำใช้เจ้าทำให้เราแล้วหรือประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่ได้ แต่ว่ามันคือบางครั้งฟังอาจารย์สอนบางคนอ่ะ
โลดโผนเกิน
เขาบอก แปลเก็บใจความมาเลยเก็บใจความเอานึกหลับตาแล้วก็เล่าเรื่องเก็บใจความเอา
มาเล่า นิทานอาจารย์มาเล่านิทาน
นั่นแหละนี่คือแปลได้อ่าน
มาเล่านิทาน
โหสอนอย่างนี้มาเนี่ย เอาละสิวอดวายกันเลย พอขึ้นแล้วถ้าเกิด เอาแบบนี้ขึ้นประโยคสี่แล้ววิชาแต่งทำไงอ่ะเขาเก็บใจความอะไรมาเราไปแต่งตามที่เขาแปลเนี่ยจะรู้ว่าศัพท์ไหนเป็นศัพท์ไหนไหมมันก็ไม่รู้เลยฉะนั้นคือแปลทุกศัพท์ที่มีแต่ว่าต้องแปลให้ได้ ใจความให้เป็นภาษาไทยของเรามากให้ที่สุดก็คือลดวิภัตติลง ลดปัจจัยลงแล้วไม่ออกนานๆทีออกทีหรือมีหลายตัวแปลเพื่อจะไปอีกตัวปัจจัยหนึ่งใช้แล้วทอดได้อยู่แล้วจึงเนี่ยได้อยู่
ไป
คือแปลทุกศัพท์ที่มี นี่คือการแปลเรียกแต่ว่าแล้วก็สามารถแปลล้มจาก กรรมเป็นกัดได้ โอเคไม่มีอะไร